สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ แหล่งข่าวหลุด เงินอุดหนุนบุตรกันยายน 2566 เลื่อนไม่มีกำหนด เกิดจากอะไรมีโอกาสได้เงินตอนไหน เงินอุดหนุนบุตรเดือนกันยายน 2566 เลื่อนจ่ายไม่มีกำหนด ด้านสรยุทธ์อ้างแหล่งข่าวระดับสูง ทำไมไม่ได้เงินเกิดจากอะไร และคาดว่าจะมีโอกาสได้วันไหนไม่นานแน่นอน จากกรณีที่เงินอุดหนุนบุตรประจำเดือนกันยายน 2566 ที่ต้องเข้าในวันที่ 8 กันยายน ถูกเลื่อนจ่ายออกไปอย่างไม่มีกำหนด ทำให้ผู้ปกครองต่างได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก มีคอมเมนต์นับพัน และคนแชร์เรื่องนี้ออกไปนับหมื่น พร้อมกับเสียงต่อว่าไปถึงกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคง เป็นจำนวนมาก ล่าสุดในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ สรยุทธสุทัศนจินดาได้มีความพยายามโทรไปตามเบอร์ต่างๆที่ได้มีการแจ้งเอาไว้ แต่ปรากฏว่าไม่สามารถโทรติดได้สักเบอร์และบอกว่านายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อ้างว่าเรื่องนี้ต้องถามนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคนเก่า เพราะตอนนี้รัฐบาลยังไม่ได้มีการแถลงนโยบายแต่อย่างใด ในขณะเดียวกันในรายการแจ้งว่า ได้รับรายงานจากแหล่งข่าวระดับสูงในกระทรวงพม.เผยถึงสาเหตุที่เงินอุดหนุนบุตรเดือนกันยายน 2566 ถูกเลื่อนจ่ายไปไม่มีกำหนดเนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้น จากช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเพราะการขออนุมัติงบที่ผ่านมาในการเบิกจ่ายนั้น เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงรัฐบาลรักษาการที่ยื่นขอกับกกต.และกกต.ก็อนุมัติมาแล้วแต่รัฐบาลชุดเดิมออกแล้ว แต่รัฐบาลชุดใหม่ก็ยังไม่ได้ประชุมครม.เพราะยังไม่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาและเรื่องนี้จะมีในวาระในการประชุมครม.ครั้งถัดไป แต่ยืนยันว่าจะไปหาเงินจากส่วนอื่นมาจ่ายก่อน ทั้งนี้ในการประชุมครม.นัดแรกจะมีในวันที่ 13 กันยายน 2566 แต่อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าผู้ปกครองอาจจะได้เงินอุดหนุนบุตรเร็วกว่านั้น เงินอุดหนุนบุตรเดือนกันยายน 2566 เลื่อนจ่ายเงินในวันที่ 8 กันยายน 66 อัปเดตเงินอุดหนุนบุตร เดือนกันยายน 2566 กรมกิจการเด็กและเยาวชน ประกาศเลื่อนการโอนเงิน จากเดิมที่จะเข้าบัญชีวันที่ 8 กันยายนนี้ออกไปก่อน เช็คข้อมูลรายละเอียด พร้อมแนะช่องทาง ตรวจสอบสถานะสิทธิ์ การลงทะเบียนเพื่อขอรับเงิน กรมกิจการเด็กและเยาวชนได้ประกาศล่าสุด วันที่ 7 กันยายน 2566 ขอแจ้งเลื่อนการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนบุตรเดือนกันยายน 2566 ออกไปก่อน ทั้งนี้หากมีการกำหนดจ่ายทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง อันหนึ่งก่อนหน้านี้ เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2566 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบกลาง 998 ล้านบาท เพื่อใช้จ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนกันยายน 2566 เนื่องจากวงเงินสนับสนุนเดิมไม่เพียงพอ เพราะในปี 2566 มีจำนวนเด็กเกิดมากขึ้น ทำให้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ต้องขอเสนองบกลางเพิ่ม ซึ่งกระบวนการหลังจากที่ผ่านมติคณะรัฐมนตรีขั้นตอนต่อไปสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะเสนอมติครม.ให้กับคณะกรรมการ การเลือกตั้งหรือกกต.พิจารณาอนุมัติต่อไป สำหรับเงินอุดหนุนบุตรหรือเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจำนวน 600 บาทประจำเดือนกันยายน 2566 แต่เดิมกรมบัญชีกลางจะโอนเข้าบัญชีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในวันศุกร์ที่ 8 กันยายนนี้ ซึ่งเดือนนี้ถือเป็นงวดสุดท้ายของการช่วยเหลือตามปฏิทินงบประมาณปี 2566 ส่วนกรณีเด็กที่เกิดเดือนกันยายน 2560 จะไม่ได้รับเงินอุดหนุนบุตรแล้วเนื่องจากอายุครบ 6 ขวบตามเกณฑ์ที่ได้ระบุไว้ขณะที่เด็กที่เกิดเดือนตุลาคม 2560 จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา งวดเดือนกันยายน 2566 เป็นงวดสุดท้ายเช่นกัน ทั้งนี้ผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสถานะสิทธิ์หรือช่องทางการรับเงินอุดหนุนบุตรได้ข้อแนะนำมันตรวจสอบข้อมูลของท่านในระบบตรวจสอบสิทธิ์เป็นประจำ หากมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่านควรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้แก้ไขข้อมูลของท่านให้เป็นปัจจุบันเพื่อการติดตามของเจ้าหน้าที่จะได้รวดเร็ว หมั่นตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ใช้รับเงินอุดหนุนของท่าน ว่าใช้งานได้หรือไม่ สามารถตรวจสอบได้ 3 ช่องทางดังนี้ ผ่านเว็บลิงก์เว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชน ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แอปพลิเคชันเงินเด็ก ดาวน์โหลดแอปเงินเด็กได้ที่ App Store และ Play Store สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมกิจการเด็กและเยาวชน โทร 02 651 6534 02 651 6902 02 651 6920 02 255 5850 7 ต่อ 121 122 123 133 147 152 สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด พมจ.ทุกจังหวัด ศูนย์ช่วยเหลือสังคม OSCC โทร 1300 ตลอด 24 ชั่วโมง สำนักงานเขตในกรุงเทพ เมืองพัทยา อบต.เทศบาล บอก เล่า ความ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยขอบคุณครับ